สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ อ่าตอนนี้นะคะอ่าดูพุงนี้ ดูพุงตานะโอพุงปู่นะคะ
บ่มีบ่เป็นตะดอก
อันนั้นก็อยากน้ำพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
แม่รู้ก็ยาก
โอ้นี่นะคะเรามีลวกหอยแครงนะคะ
โอ้แล้วผมซื้อไม่เจอซื้อมาถ่ายคลิป
แล้วก็
ยินไปถ่ายคลิป
ยำแซลมอนนะคะ แต่พี่จ๋าเอาถั่วนะวันนี้
เนี่ย
เอาถั่วนะคะ วันนี้ อันนี้ท้องมัน เอาสูดไหมเอา
ไอ้มันมันจุกหรอ
บ่สุก อืมโอ้ยแสบหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้น้ำจิ้มนะคะ อีมันหน้าตาแบบนี้ ไม่แต่คนอื่นสีไทยเอาแก่ว
นกมันถอดเสียมันติดแต่เหลือง
มันติดดอกนี่นะคะ อันนี้พ่อพี่หนึ่งนะคะ พ่อกับลูกนะคะ ส่วนน้องคนเล็กนะคะ ไปเรียกพ่อกับแม่นกอยู่นะคะ นี่ก็อา โอ้ย เบิ้งย่างกุ้งก็ชื่อใหม่แท้ๆพี่น้องเอ้ยพ่อนะ กุ้งตัวใหญ่มากดูนะคะ พ่อนะโอ้ใหญ่เอี่ยมเบิ้งหัวเอาโลดพ่อนะ อืม แล้วมีหมึกนะคะ
พอไหมคะคุณนก คุณนกคะจะไม่
นี่ฮะ กุ้งอยู่ที่อันนี้ไงซิงซิง นี่นะคะปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งแบบนี้นะคะ ไซส์มินิขึ้นมาอีกนิดนึง
มีกี่คนจะนับคนละสองคนต่อตัวสองคนต่อตัวตา
ไม่เป็นไรอ่ะเราก็กินไปนั่นแหละแบ่งๆกัน ตัวใหญ่อะส่วนตัวเล็กเราก็ นี่นะคะ
บ้องมาแล้ว กุ้งมันมาตัวใหญ่เลย
นี่อ่ะ นี่นะคะน้องมาแล้ว สองทักทาย เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ป้าเป็นนมเต็มโตค่ะอีหลีเดี๋ยวพี่น้องเลยจะขึ้นมสองแล้วนะคะ
ไลฟ์สดเหรอ
จะขึ้นมสองแล้ว นักบอลในอนาคต นักบอลในอนาคตนะคะ นี่ก็เป็นอาหารของเราวันนี้นะคะ เอาตามเอาปูมานั่งไหมพ่ออุ้ยมานั่งกับคนเรียกตาแล้วมัน
แล้วนางพูดลิ้น
อุ้ยนั่งกันเลย
น้ำมันหัว
อ๋อนี่นะคะ นั่งตรงนี้นะคะ เราก็ปูเสื่อ หรืออีสานเขาเรียกว่าศาสตร์นะคะ เราก็นั่งกินกันตรงนี้เลย อ่ะนั่งแล้ววันนี้พี่น้องวันนะ นี่นะคะ
แม่รู้ก่อนกูเด็ก
บุญผู้หน่อยก็อยากกินน้ำวันนี้
เฮ้ยลูกลา
<laughs>
โทษนะลูกลาโน
นี่นะคะ อาหารเราตอนนี้ก็รอกุ้งแช่น้ำปลานะคะกำลังจะมาสุกหรือยังอะ
เออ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 เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ป้าสุกไหมนี่สุกอยู่นี่นี่ตรงนี้มันอะ ตรงนี้มันโบสุก
อ๋อนี่ไงอ้าวเขียงแตก
ใช่ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเหรอ
คือ คือเก็บเลย
เออพี่
ไหนดูหน้าตาหน่อย
มันเริ่มจะสุกแล้วเพราะมันไอ้นี่
แต่ก็เอาออกมาเอาที่แตกทิ้งอันอันอันเหลือเยอะเราก็เอา
นี่มีกุ้งนะคะ นี่ เราจะทำแช่น้ำปลา
แม่วางแรงแล้วมั้งเลยแตก
หรือว่า
อืม
เพชรแหงก็รอดเลยเจ้า
เอาน้ำปลามาใส่ไหมมันต้องแช่
เอา
ไม่ต้องหรอกจิ้มได้เลย
ไม่ต้องจิ้มเอาก็ได้
แตกเอาอ้ออันน้อยเอาไว้ อันเยอะเอาไว้ อันน้อยเอาทิ้งเออเด็ก
อันนี้ไม่เทศอัน
เอาเอาอันเนี้ยไว้
เอา
เอาเอาไว้ซอย
เอาเป็นดังไฟอันนี้
เอาอะ
เออ เอาไว้ซอยมึก
เออ
ไม่มีที่นั่งเหรอบอกนั่งดี
พูดนะ
บอกพระราชา
พระราชา มาหรือยัง
ตาไม่นั่งบอก
โอ้
ให้หนูนั่ง
นั่ง
อ๋อ
นั่งนั่งก็ได้
หนูนั่งให้
พอกันนั่งอะไร
พี่จ๋านี่กินอะไรไหม
นี่ค่ะพี่จ๋า
ตานั่งอันนี้ไหม
โอ้นั่งอันนี้
อันใหญ่อยู่นะนิ่ม
นั่งอันนี้แล้ว
อืมงั้นอันนั้นว่าสัน
นี้ โอ้ลาย
บอกว่าให้เอาน้ำใส่กระติกมาไว้รอไปกินหน่อยสิคุณ
<laughs> ไม่ร้องไม่ร้อง
น้ำกินนี่
โอ้
เอาไปใส่กระติกก็ได้ขวดเอาไว้กินทีหลัง
อันนี้ใส่กุ้งย่าง ไหนหนูลองชิมดูอันนี้
เออแต่ว่าอันนั้นเอามาจากไอ้นี่เลยนะ
ฮะ
เอาหัวเดียวทาง
เอามาจาก
เอาเอาตัวนี้ก็ได้
ก็หนูแช่แล้วไง
ขึ้นมาเลยเออ
เอา
เอาหั่นไว้หั่นกุ้งกับปลาหั่นปลาหมึกคือซื้ออันนี้
มาสองมานั่งฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่จ๋าไปนั่งฝั่งโน้น
อืมอร่อย
สองให้พี่จ๋าไว้
เออนั่งไปเขา เอาแต่
ซ้อมไปเลี้ยงมาแล้ว
ฮะ
ไปเลี้ยงแล้ว
ครับแล้วบอกว่ารอแม่ป้าแป๊บ
มาไปเฮ็ดหยัง
เออมันมาเราไม่ป้าดูเรา
แต่งตัวอยู่
ตั้ง
กุ้ง
อันนี้มันอีกสามพินาที
เอาเป๊ปซี่มาไป
สามพินาทีแต่ละมาบ่มา
เออเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกิน
เอาแก้วให้น้องมาน้ำ
มันสุกไหมแม่
สุกไหม
ยังไม่ฉุก
น่าจะ
อ่านี่กล้ามมันก็นี่เนื้อได้นี่
ยังไม่สุกแม่
ก้านมันก็เผาเหรอ
ใช่ นี่นะคะ เตาเราก็เตาน้อยน้อย
เราก็มีอยู่แค่นี้
มาเด้อย่างกุ้งเด้อย่างกุ้ง
ฮะ
ประเทศพม่า
ห้ามเห่าห้ามเห่า
ข้าวเจ้า
เป็นเมนูบ้านๆเลยนะคะ
ข้าวเจ้า
เงียบ
<laughs>
มันมาเนี่ยผมมา
โห สนันวันจังเลยลูกเต้าเด้าตูด เต้าไปเด้อไป
เอาเอาเอาไปหน่อยเลย
อ๋อพ่อแมงเมา
มากลางคืนเขาเนาะ
เห็น กล้องนี้นะคะกุ้ง
กลางเวียนบนมา
อันนี้ปลาหมึก
มากลางคืนนะเขา
แล้วก็มีปลาหมึกย่าง
ปลาหมึก
อันนี้เขาเรียกปลาหมึกกระดอง
กระดอง
ปลาหมึกกระดอง นี่ก็กุ้งแม่น้ำตัวน้อย
เงียบ
ข้าวเจ้า
อันนี้จะเป็นตัวใหญ่
นั่น
ตัวใหญ่นะคะ
นั่น นั่นมาให้แม่อีก เอาแซ่เสื้อมาสอง
แล้วก็มียำแซลมอนแบบเป็นถั่วราดนะคะอันนี้
ยำถั่วโปด้วยแซลมอน
แซลมอนนะคะเป็นถั่ว
คือตำถั่วแหละ
แล้วก็มีอันนี้
กินน้ำ เอาน้ำแดงเฮลูบอยดีกว่า
มีเหรอ
นี่ใช่ไหมแม่เห็นน้ำแดง
แล้วก็นี้นะคะ
ข้าวเกียร์ยี่นี่
หอยแครงนะ อีกรอบหนึ่ง
มาพอเปล่าเลย
ส่วนตามีไข่ต้ม ตาห้ามกินไข่แดงกินแต่ไข่ขาวบ่แม่นบอก
ยังไม่ทุกเลยจะเจ้า
อ่า เดี๋ยว stop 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 แม่
เออแกมันเข้ากลางก็เริ่มมาส่องทุ่มเลยเนาะ
นี่นะคะก็น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่แบบว่าเราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ใส่ผักเขียวลงนะคะ เพราะว่าผักเราหมด ผักหมดก็เลยเป็นสูตรนี้เลยนะคะ
เราก็จะเอา
นี่นะคะ ก็รอดูนะคะ ขอชิมก่อนนะลุง
อ๋อกินก็เลย
อือหือ
ตา
นาน
อ๋อนี่เท่าไหร่
เอาไว้ไล่มือบัว มือก็จะบัว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตรงนั้นก็เป็นป้อม ป้อมรปภนะคะอปปล
จะปวดอ่ะเพื่อเราจะปวดเนี่ย
นี่นะคะ
ให้หนูหั่นปลาหมึกให้
บ้านเราติดถนนใหญ่เลย
เอาก็เราได้ไหมเอ้ยเมาวันนี้นะ เออเอาก็เราจะปวด แก แนวกินแกไป
อร่อยปะ
อร่อยไหมคะ
มันอยู่ที่น้ำจิ้มแหละ
อร่อยอร่อยอ๋อสมเจ้าของก็เป็นเอา <laughs> เอาคำหนึ่งเร็วๆ โอ้โห เจ๊จ๋ากอดเสาเถียงนะคะ <laughs> สายานี้ <laughs> อร่อยนะคะ
นครพนมจะลุกเป็นไฟ
อืม นครพนมจะลุกเป็นไฟวาสานเพราะว่ามันร้อนไงก็เลยลุกเป็นไฟนะคะ
อืม อันนี้ของพี่นกนะครับ ของใคร
ของหนู เราซ้อมไปเอาแก้วมาให้พี่สิครับ
เรงเอาแก้วมาให้หน่อยเด
เป็นอะไรมามาไม่
แก้วมืดไป ตากินป้าโคนหม้อ
แก้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ไอ้เล็ก
เดี๋ยวเราจะมากินกันแล้วนะคะ
แม่
ตอนนี้แบบบ้านๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ